ฮัลโหลฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ ยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้า มานิชาจะมานำเสนอ เครื่องไม้ นี่เลยนะคะมะค่าแต้ต่อมาก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ ลูกค้านะคะ ความหนาโอ้โหหนามากลูกค้า2 นิ้ว แล้วก็ เกือบ3 นิ้วนะคะ ลูกค้านะคะ7 เซนนะคะ ลูกค้าอันนี้คือความหนาเลยนะคะ ลูกค้าหน้า3นะคะ หน้า3ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า มีอยู่13ตัวนะคะ ยาวตั้งแต่4 ศอก6 ศอก8 ศอก9 ศอกนะคะ ทั้งหมดนิชาจะเหมาถูกๆเลยนะคะ ลูกค้า มีทั้งหมดอยู่95 ศอก นี่นะคะ นี่นะคะ ดูความ หนากันนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดมีอยู่95 ศอก จัดเหมาไปถูกๆถูกแสนถูก โคตรถูกสุดๆนะลูกค้า 3,500 จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ13ตัวเอาไปทำฟอร์แบบ หรือไม่ก็ไปทำวงกบได้นะคะ ลูกค้าเพราะความยาวเขาจะอยู่ที่6 ศอก3 เมตรนะคะ ลูกค้านะแล้วก็มา8 ศอก9 ศอกก็คือ สามารถทำวงกบได้สบายๆนะคะ ลูกค้า โอเค ลูกค้าจัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้า โทรมา หานิชาได้นะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ